Side to Side Channel เปิดชีวิต private เศร้า North East West เที่ยวกิน
แก วันนี้ฉันจะไปใช้ชีวิตอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปดูพี่โจอี้บอย ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลยค่ะ วันนี้จะได้ไปนะคะ แล้วก็มาที่สำคัญเนี่ย มาดามฟินเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะคะ ไปกันแบบเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของงานอะเดี๋ยวทุกคนคอยดูนะคะ เกินเจ้าภาพแน่นอนนะคะ เพราะวันนี้นะคะ ไปกว่าร่วม100ชีวิตนะคะ พนักงานมาดามฟินไปที่หน้าลานเซ็นทรัล phitsanulok นะคะ พี่โจอี้บอยเขามาที่ phitsanulok นะคะ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปต้อนรับเขากันค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะมันขนาดไหนค่ะ แกมึงขนอะไรกันมาเยอะแยะขนาดนี้ เดี๋ยวเขานึกว่าโจอี้บอยมา ไม่ใช่โจอี้บอยนะคะทรายเองค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหน้าลานเซ็นทรัลพลาซ่า phitsanulok นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้นะคะคอนเสิร์ตจะมันขนาดไหน ตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่ามีใครฉีดน้ำหอมมาดามฟินนะคะ มาคอนเสิร์ตบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่โจอี้จะขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็นพี่ป้างอยู่ค่ะ แกเดินไกลพ่อพ่ออาย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะสายก็อยู่หน้างานแล้ว ดูท่าทางแบบอลังการงานสร้างมากที่รู้นะคะ คนแน่นมากข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศข้างในจะสนุกแล้วก็มันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
มาดามฟินมีมากกว่าความหอมต้องบนชั่วโมงต้องมนต์จนเด็ดที่เขาจะหล่อหลอม ของดี Make in the Thailand เซเลบแต่เราไม่ดีจริงไม่คิดจะใช้แทน Don't make the only perfume make you better day brand คู่คนไทยกินหอมสู่แดนไกล เย้าอยู่สถิตหวนรันทวนใจมาดามฟิน change you feel you know who am I
โอ๊ยก็ยากนั่นแหละยุ่งวุ่นวายไปหมดเนี่ยตอนเนี้ยแต่ก็ต้องทำค่ะ อยากเป็นคนพิเศษ ถ้าทำปุ๊บแล้วแบบเป็นได้เป็นตัวเองก็โอเคค่ะ ได้ใส่ชีวิตก็โอเค เดี๋ยวเราไปทำให้เขารู้กันว่าใช้น้ำหอมมาดามฟินแล้วจะเป็นยังไง พี่คะสวัสดีค่ะ หนูทรายมาดามฟินนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้ฉีดน้ำหอมมาดามฟินที่ไหนมาคะ
I love ค่ะ
ใช่ ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ ขายดี ขายดีโซดีใจได้เจอน้องทรายน่ารักมากเลยตัวจริง
พี่คะวันนี้หนูเหมาร้านพี่ค่ะ
โอ้โหจริงหรือเปล่าคะ
ใช่แจกฟรีพี่เขียนป้ายเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลย
เท่าไหร่คะ กลิ่นของพี่อ้ำพัชราภาค่ะ อันนี้กลิ่นของพี่มดดำนะคะ
ในทีวีเยอะเลย
นี่คือพี่กล้วยนะครับผม
เจ้าของอะไรบอก
เจ้าของอะไรเร็วเร็วเจ้าของอะไรครับ เจ้าของอะไร
เจ้าของ
บานาน่าเขาไป
ยอดขายหนึ่งวันวันหนึ่งกี่แก้ว
วันหนึ่งเท่าไหร่ปั่นไม่หวัดไม่ไหว
ไม่อันนี้ใส่พูเองค่ะ
กล้วย
1,000 แก้วต่อวันค่ะ
อันนี้มีน้ำหอมมาดามฟินมาให้ครับพี่กล้วย
เคยใช้ไหมคะ อ่ะนี่น้องบอกว่าไงนะหนูฟังตลอดใช้ที่ไหนอยู่ น่ารักแบบนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับพูดมาดามฟินหอมสั่นหน่อยพี่กล้วย3 2 1มาดามฟิน ขอบคุณครับ
ถ้าแบบนี้รู้จักพี่ทรายมาดามฟินไหมครับ
พี่เคยใช้มาดามฟินไหมคะ
เคยใช้ค่ะ
พี่ขอใช้กินไหนคะ
เป็นกล่องสีม่วงๆอ่ะ
ไม่มีดาว
เป็นใบดาวใช่ครับ
พี่คะเดี๋ยววันนี้ใส่เหมาร้านพี่แตกนะคะ
อะไรนะครับพี่ เอาใหม่นะพี่อะไรนะครับ
อะไร
อีกทีนึงอีกทีนึงอะไรนะแม่
ขอเหมาร้านพี่แจกนะคะ
ขอสามคำให้มาดามฟินเลยครับ
สุดยอดมาก ขอบคุณครับ
จากมาดามฟินไหมคะ
ใช่ ไม่เจอกันนานสวยขึ้นเยอะเลย
เสียไปไหนคะ
มาดามฟินหอมสา ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ
ถามเข้าไปแล้ว
มาดามฟินมีมากกว่าความหอมต้องบนชั่วโมงต้องมนต์จนเด็ดที่คอยจะหล่อหลอมของดี Make in the Thailand เซเลบแต่เราไม่ดีจริงไม่คิดจะใช้แทน Don't make the only perfume make you better day band คู่คนไทยกินหอมสู่แดนไกลเย้าอยู่สถิตหวนรันทวนใจมาดามฟิน change you feel you know who am I
ทุกคนและตอนนี้นะคะใกล้เวลาที่พี่โจอี้บอยจะมาแล้วเดี๋ยวใส่ขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวข้างในเขาไปงานเปียกกันแล้วนะคะ
Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ บรรยากาศแสนดีเพื่อนจะเชื่อจำเลยคนมันเกรงใจก็คงต้องกินตามเคยอกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่
ทุกคนก็วันนี้ก็อีกวันหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
แต่จริงๆก็คือเขามีงานอีกวันหนึ่งวันนี้ที่หน้าร้านเซ็นทรัล แต่ว่าผลจากการที่เราใช้ชีวิตกันหนักหน่วงเมื่อวานค่ะ สภาพก็เลยเป็นวันนี้อย่างวันนี้ แล้วก็ตากล้องก็ยังเมาลุกไม่ไหว
เรียกว่าใช้ชีวิตกันหนัก
ใช่ใช้ชีวิตกันหนักมากแล้วก็เดี๋ยววันนี้ให้โมดไปแทนค่ะ แต่ฉันไม่ได้ยอมแพ้นะ ฉันแค่ไม่ไปเฉยๆให้เธอไปพาคุณผู้ชมเขาแบบดูซิว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ถือว่า
อย่าไปคาดหวังอะไรกับพวกเราเลยพี่
อย่ามาคาดหวังอะไรกับพวกเราเลยนะคะ ก็เอาตามอัตภาพทุกคนไม่งั้นถ้าทำงานไปด้วยมันก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตนะคะ อันนี้ทำงานครึ่งหนึ่งใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอทั้งหลายที่เราทำมามันก็เลยแบบครึ่งๆกลางๆหมดเลยค่ะ ภาพมีเสียงหายเสียงหายไม่มีภาพอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เข้าใจกันเนาะอย่าลืมนะคะ ติดตามช่องทรายไปด้วยนะคะโซไซตี้ค่ะ
เจอกันครับ
2,000 years later.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมรับหน้าที่จากพี่ทรายมานะครับผมว่าใครจะรู้จักมาดามฟินมากน้อยแค่ไหน เราไปดูกันครับ
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ครับสวัสดีครับ รู้จักน้ำหอมมาดามฟินไหมครับ
รู้จักค่ะ
เฮ้ยรู้จักได้ไงอะ
เคยใช้อยู่ค่ะ
เคยใช้ด้วยเหรอครับ
ค่ะเคยใช้
เคยใช้สีอะไรครับ
สีแดง
เฮ้ยแจกไปเลยครับเย้
อ้าวนึกว่าได้เป็นขวด
อะไรนะ พี่ครับรู้จักมาดามฟินไหมครับ รู้จักเหรอครับ เป็นลูกค้าอยู่แล้วไหมครับ เป็นลูกค้าอยู่แล้วเหรอครับ เฮ้ยกูเจอแล้วแจกปกติใช้สีอะไรอยู่ครับ สีดำครับ เอาไปครับขอบคุณครับ รู้จักมาดามฟินไหมครับ
รู้จักค่ะ
เป็นลูกค้าอยู่แล้วไหมครับ
เป็นค่ะ
ลูกค้าเราเว้ยตอนนี้มาเลยมาเลยมาเลยลูกค้าเราแจกครับบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ แค่ถามว่ารู้จักมาดามฟินไหมนี่ครับ รู้จักมาดามฟินไหมครับ รู้จักมาดามฟินไหมครับ รู้จักเหรอ ใช้อยู่แล้วไหมครับแล้วใช้อยู่ไหมเฮ้ยใช้สีอะไรครับ
เคยใช้สีแดง
เย้กูเจอลูกค้าแล้ว รับไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าเรา รู้จักมาดามฟินไหมครับ
รู้จักค่ะ
แล้วเคยใช้ไหมครับ
เคยค่ะ
เฮ้ยใช้สีไหนครับ
สีดำ
สีดำได้น้ำหอมฟรีไปเลยหนึ่งขวด ยินดีให้รู้จักนะครับ เคยใช้น้ำหอมมาดามฟินไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้สีอะไรอยู่ครับ
ใช้สีดำครับ
สีดำนี้ยี่ห้อเป็นชื่ออะไรครับ
ชาแนลครับชาแนลครับ
Channel ครับ
ไปหมดแล้วมึงอ่ะ ทั่วสมองแล้วนะเข้าใจไหม บ้าแล้วมึงอ่ะ
มด มดพี่ แอบหลับอะไรตรงนี้ ไม่กลับบ้านนะ
กลับอะไรแล้วไม่กลับแล้ว
ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน
คลิปอะไรอะปิดเลยก็ปิดแล้วเนี่ยปิด
ไม่ใช่ ปิดคลิป YouTube เนี่ย
อ๋อเป็นไงนะครับสนุกไหมครับอย่างนั้นแหละครับงานนี้หลากหลายรสชาติ ใครที่ได้น้ำหอมมาดามฟินไปนะครับหรือว่าใครที่ใช้อยู่แล้วผมก็ดีใจมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับงานหน้าพบกับมาดามฟินใหม่เจอกันแน่นอนแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Sai Society ไว้ด้วยนะครับแล้วเราจะ เพื่อที่ไม่พลาดการติดตามของพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับสำคัญมากกดเลยนะ ผมขอตัวก็นอนก่อนครับปิดไฟด้วยนะ
ไม่กลับบ้านเหรอ
กลับมาวันนี้